สามมื้อเนี่ย เราทานอาหารที่เป็นฝีมือเราหรือเราทำเองกี่มื้อ โอ้โหอะโวคาโดดีมีประโยชน์มาก กินมันเลยวันละห้าหกลูก อ้าวก็เขาบอกว่าดีมีประโยชน์ อันนี้ผิดเต็มๆเลย เฮ้ย เธอเป็นอะไร ทำไมเหงื่อเธอแตกขนาดนี้ อ๋อ วันนี้ร้อนมากเลยค่ะ วันนี้ร้อน ก็เลยไปสืบสาวราวเรื่องว่า กินลำไยไปสามโล พี่ตกใจเลย เขาบอก เฮ้ย เธออยู่ได้ยังไง ปรากฏมันก็เลยร้อนมาก ตามใจปากแล้วเราก็ไม่เคยเช็คร่างกาย เราก็บอกไม่เป็นไร ไม่ใช่เราหรอก เราคงไม่เป็นหรอก เอาเหอะ เราอยู่พอแล้ว อีกไม่นานเราก็ตุยไปแล้ว แม่เป็นเบาหวานตั้งแต่อายุห้าสิบโดยประมาณ หญิงชราอายุใกล้เก้าสิบนั่งแทะเม็ดทานตะวัน แก๊บ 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 เราก็มอง หลังจากกลับมาจากฟอกไต เราก็มอง เบ็ดเสร็จแล้วรวมแล้วน่าจะได้พูนถ้วยกาแฟเนี่ย ไปตรวจเถอะ สุขภาพประจำปีเนี่ย พี่ว่าควรตรวจไว้ อาหารทอดไม่พยายาม แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ ไม่พยายามกิน ของมันไม่พยายามกิน แต่กินได้ ชาไข่มุกกินได้ แต่คุณจะไปกินทำไมทุกวันล่ะ คือทำ balance ตรงนี้ให้ได้ พี่ไม่ได้สุดโต่ง ถ้าใครว่าพี่สุดโต่ง พี่เถียงใจขาด
มยุราหาเรื่องเมาท์